ว่าไงจ๊ะ ตัวเอง ตัวเองไม่คิดจะคุยกับเขาเลยใช่ไหม ตัวเองเห็นโทรศัพท์ดีกว่าเขาใช่ไหม ตัวเอง เขาจะเลิกคบตัวเองแล้วนะ เอายังไง ตัว ตัวเองจะแต่งกับโทรศัพท์ใช่ไหม ตาแอ ยังยังอีกยังอีกยังไม่หยุดอีก ยังอีกยังไม่หยุดอีก โอ้ยเนาะ ตัวเองอย่าสิงโทรศัพท์นะ เฮ้ย ไม่เอานะ แค่ทุกวันนี้ต้นไม้ไม่มีให้สิงสิงแม่งอยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ ตัวเองไม่คิดจะคุยกับเขาเลยเหรอ ตัวเอง ตัวเอง อัพแอ เห็นนะนะครับตอนนี้เขากำลังถอดวิญญาณนะฮะเข้าไปในโทรศัพท์นะครับ เขาจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรนะฮะนี่มันเป็นวิชาขั้นสุดยอดนะครับ ให้คุยแค่ไหนเขาก็จะไม่ได้ยินเรานะครับอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวเลยนะครับต้องบอกก่อน นะครับให้เราพูดแค่ไหนเขาก็ไม่ได้ยินฮะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังสวมวิญญาณนะฮะเข้าไปในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นวิชาขั้นเทพของเขาเลยนะครับยามเย็นเขาจะสิงโทรศัพท์อย่างนี้ครับ นะครับพวกเรามันสายโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับอืมนะครับเมื่อก่อนนี้เคยห้อยพระใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ไม่ห้อยแล้วฮะ ห้อยโทรศัพท์ จะสี่ร้อยแล้วฮะนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูนะครับว่าเขามีตัวตนเขายังหายใจอยู่ไหม นะครับอ๋อ ครับน่าใช่ อืม อ่าน้องเขาก็สิงโทรศัพท์ส่วนปู่ก็ดีดชิบหายเลย ใครครับปู่อ๋อนะครับ คนแถวข้างบ้าน เห็นไงอันแน่โดเรมอนใจเย็นเบาได้เบา โดเรมอนเบาได้เบานะ โอ้โหเอ้าไม่ได้นี่จะห้าร้อยคนแล้วห้าร้อยคนแล้วเดี๋ยวเราไปนู่นกัน นะครับเดี๋ยวชวนน้องเขาไปปีนเสาไฟฟ้าดีกว่านะครับเห็นอย่างนี้นะ น้องเขาปีนเสาไฟฟ้าไวมากต้องขอบอกก่อน อ่านี่เดี๋ยวดู ครับต้องบอกก่อนนะฮะเป็นวิชาขั้นสุดยอดนะฮะนะครับไม่มีครับไม่มีไม่มีสะเทือนฮะนะครับ <laughs> สมาธิขั้นสุดยอด อ่าอ่าไม่เชื่อไม่เชื่อ อ๋อรู้ตัวแล้ว ครับนี่เป็นวิชาขั้นสุดยอด ไม่มีกระดิกต้องกลัวฮะพวกเรามันอยู่สายโซเชียลอยู่แล้วนะครับ ไม่มีกระดิก อืม ซื้ออะไรลูก อืม อืม
เฮ้ยหนูไม่เกี่ยว
อ่าแน่แน่แน่ นะครับแน่เป็นไง
ตลกละอันนี้ตลกละ
อืม นะครับอืม นะครับปีนหลังคาบ้านหน่อยจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวผมขอดีดแก้วนี้หมดก่อนนะครับพอดีก็คนพันหนึ่งพอดีแหละนะครับเดี๋ยวผมจะปีนเลยนี่จากนี่เลย นะครับปีนอันนี้เลยปึ๊บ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 อ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนะครับไรสา
ปีนจริงหรือปีนเล่นเนี่ย
นะแต่ไม่มีหรอกมั้งปีนเล่นน่ะนะครับมีแต่ปีนจริงๆนะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นนี่เลยปึ๊บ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 นะขึ้นไปเกาะบนไอ้นี่เลยเสาอากาศไฟฟ้านะครับ
ไปยศ
เพื่อจะเพิ่มแรงส่ง นะครับให้ ไวไฟ ของเรานั้นแรงขึ้นเดี๋ยวขอผมกินแก้วนี้หมดก่อนก็พอดีคนพันคนพอดีแหละ <coughs> อืม นะครับเดี๋ยวขอเติมก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าจริงๆครับต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าของเขาที่สุดยอดจริงๆนะครับ อ่าอันนี้เป็นญาติกับปูตือปไก่ <laughs> ตือไก่ <laughs> ฮะ ครับเป็นพี่น้องกับตือไก่ ครับจริงๆโอ้โหนี่ก็ก็นะครับก็ตือไก่ ดูไก่ อันนี้เป็นศิษย์น้อง เหี้ย ครับเดี๋ยวรอผมเติมก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังเหงื่อแตกแล้วพอเติมมาแล้วเหงื่อมันจะออก นะครับเพื่อสุขภาพ ครับ ป่วนคนข้างบ้านครับ เอาครับผมสวัสดีครับ อืม อ่าเห็นไหมเห็นลูกพี่ปุ๊บกิ๊ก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 เอามันออกมาเด้อเดี๋ยวกินเอาเด้อ ปล่อยมันออกมาเด้อปล่อยมันออกมาจะจับกินนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นลูกพี่เอ้ยเอ้ย หลุดออกมานะจ๊ะ ช่วงนี้จับหมาแดกเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นเด็กกำลังเติมอยู่ให้มันหมดก่อนแล้วจะปีนไงมือข้างในมือข้างถือโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งถือดีดจะเอาอันไหนอ่ะเออพอดีกว่าจะหมดแก้วก็พอดีพันคนพอดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เอาโหยช่องนี้ไม่มีเครียด นะครับมีแต่สุดๆ นะครับแก้คอแห้งฮะ ครับอืมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วนะ <laughs> พร้อมยังนับหนึ่งถึงสามนะเดี๋ยวผมไปแบบนินจาปุ๊บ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  <laughs> โอ้โหไว ก็ แวะเติมก่อน ไม่ไหวก็ต้องเริ่มกัดฟันแล้วอืมอาการเริ่มออก อืม <laughs> อาการเริ่มออกแล้วใจเย็นใจเย็นนะครับพร้อมยัง อาการเริ่มออกแล้วพร้อมยังไปกันยัง อืม ไปอืมอืมอืมนะครับหัวใจเต้นแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้ว นะครับ <laughs> ฮะพร้อมยังอ่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้วเราจะไปกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาเสาไหนก่อนดี นะครับเอาผมไปจริงๆนะครับ หืม ไหนอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเนี่ยเดี๋ยวปู่ต้องคิดก่อนมันต้องวางแผนก่อนว่าเราจะขึ้นยังไงขึ้นตรงนี้ ไปโผล่ตรงนั้นพร้อมยังพวกเรา แล้วเราจะส่งให้ปู่ยังไงอ่ะจะส่งโทรศัพท์ให้ปู่ไงอ่ะ นะครับเราจะส่งให้ปู่ไงอ่ะ อ่ะ เออ แล้วเราจะส่งให้ปู่ไงอ่ะ
เออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาเก้าอี้ปีนขึ้นให้ก็ได้ป่ะ
อืม ฮะไม่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวปู่พอขึ้นตัวนี้เสร็จปุ๊บตูมมาเขาส่งให้ปู่
โอเค
โอเคป่ะเห็นนะ <laughs> แถวบ้านเขาสามัคคีกันจะตาย <laughs> แหมยุกูจัง ยุกูจัง ไปยังไปยัง
เอาเลย
เดี๋ยวก่อนผมต้องยิงก่อน <laughs> อ่าอันนี้คือเอฟเฟกต์ อ่าอันนี้คือเอฟเฟกต์เราต้องยิงใยก่อนนะจะได้เกาะได้ง่ายๆอ่าเราต้องยิงใยก่อนเนี่ยโชว์ก่อน นะครับนอนยัง นะครับอะไรเนี่ยนะครับพร้อมยังอะครับพวกเราจะพร้อมยัง นะครับพร้อมเดี๋ยวพวกเราจะยิงก่อนเลย เกาะก่อนไงเห็นไหมโอเคยังครบพันคนยัง ยังเหรอรอ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแปดเจ็ดร้อย
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดร้อยสิบเอ็ด
เจ็ด
เจ็ดร้อยเท่าไหร่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดยัง
ยี่
แค่ยิงใย
ยี่สามยี่สามแล้ว
ยี่สิบสามแล้วยิงใยก่อน
ยี่สิบสี่
ยี่สี่ยี่แปด
ยี่สิบแปด
ยี่แปดแล้วเอายิงใยต่อยังหนึ่งพันบอกเลยนะปีนเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปเลยนะตามไม่ทันนะเอวิดีโอตามไม่ทันนะ
สี่สิบสามสี่สิบ โอเค
เท่าไหร่ละ
สี่สิบ
หนูบอกแล้วนะว่า
สี่สิบเก้า
ฮะ
เจ็ดเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
เจ็ดร้อยสี่เก้าแล้วอ้าวเจ็ดร้อย